เช้าขึ้นตื่นมาหากินกับไทย แต่ครั้นถึงตอนบ่าย อกควายมันแสนจะแห้ง พื้นดินหน้าฝน พอทนไม่แตกระแหง ไม่เหมือนหน้าแล้ง หมดแรงไอ้ทุยบ้านนา ครั้นยามค่ำดวงพระสุริยัน เจ้าของขึ้นบนบ้าน แต่เราเข้ามุดชายคา ลิ้นยุงเหลือบล้น แต่คนไม่ได้นำพา ไม่เคยเสาะหา เอายามาฉีดให้ทุย แท้จริงด่าเราว่าเจ้านางนา หมิ่นว่าเราด้อยกว่า จึงหวานเรียกขานไอ้ทุย ได้ยินกับหู ไม่รู้จะพูดจะคุย ถูกคนถมทุย ไอ้ทุยได้แต่ช้ำใจ แงนคอเบิ่งมองแสงทองขอบฟ้า โอ้โอ้โอ้อกข้า ออกนาอีกแล้ววันใหม่ ด้วยแรงแห่งฉัน นานั้นมีข้าวทั่วไป จะแลแห่งไหน เต็มไปเห็นไหมรวงทอง ขอจงเอ่ยคำที่พร่ำเอ่ยเสียง ส่งสำเนียงชุยชุย ไอ้ทุยไอ้ทุยบ้านนา ขอจงเอ่ยเสียง เปลี่ยนคำเรียกเถิดที่จา ไอ้ทุยหรอกนา บะเรื่องนาพี่ทุยยอมตาย ขอจงเอ่ยคำที่พร่ำเอ่ยเสียง ส่งสำเนียงชุยชุย ไอ้ทุยไอ้ทุยบ้านนา ขอจงเอ่ยเสียงเปลี่ยนคำเรียกเถิดพี่จ๋า พี่ทุยพี่จ๋า บะเรื่องนา พี่ทุยยอมตาย